ค่ะสำหรับใบนี้นะ นุ่นก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะคะ แต่เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้ อ่า นี่นะคะ ตัวด้านหน้าเขาจะเป็นลายซีสีครีมนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ปั๊มโลโก้นูนสีทองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะคะ ตัวฐาน เอ้ย ตัวด้านข้างแล้วก็ฐานกระเป๋า หูกระเป๋า สายกระเป๋าเขาจะเป็นหนังสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ หนังนุ่นว่าคล้ายๆสีโอรสอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ลูกค้าสามารถทำเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือไปเที่ยวไหนก็ได้เก๋ ถือถือแบบไหน ถือแบบนี้อ่ะแล้วแต่นะคะ ลูกค้าจะถือแบบไหนนะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากถือนะคะ ตัวสายสะพายตรงนี้นะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้ เอาลืมปิดกระเป๋า ขอปิดกระเป๋าแป๊บนึงนะคะ อ่ะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ นี่ นี่นะคะ ใบเขาก็คือแบบกำลังดีอ่ะ เล็กๆนะคะ สะพายสวยๆนะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ ใส่ได้แต่กระเป๋าสตางค์สั้นนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ iPhone สิบสาม Pro Max ได้นะคะ เพราะว่าตัวกระเป๋าเขามีขนาดใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้หนึ่งช่อง แค่นั้นนะคะ ใบนี้ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ก็หมดการรีวิวใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ขนาดนุ่นวัดจากความสูงของเขานะคะ ตรงกลาง ความสูงเขาประมาณหกนิ้วนะคะ อาจจะหกนิ้วนิดๆ หรือประมาณ อ่ะ ประมาณหกนิ้วนะคะ การวัดอะมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงกับในเว็บไซต์ที่เขาแจ้งนะคะ แล้วก็เพราะว่าตำแหน่งที่วัดมันอาจจะคนละตำแหน่งกันนะ ตรงนี้นะคะ ความยาวเขาประมาณเกือบเกือบแปดนิ้วนะ เกือบเกือบแปดนิ้วนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขานะคะ ประมาณสี่นิ้วกว่าๆเกือบเกือบสี่นิ้วครึ่งนะ ก็ ใครสนใจลองดูลองชมนะ ใบนี้ก็น่ารักนะคะ ลายนี้ นี่นะคะ สวย